สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะครับพาคุณผู้ชมที่มาที่วัดหนองยางหนองโบด อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็ มีการทอดกฐิน น่าจะเป็นกฐินสามัคคีนะครับ กฐินสามัคคีวันนี้เนี่ยมาทันเวลาพอดีนะครับผู้สื่อข่าวของเราสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะครับเก็บภาพบรรยากาศแห่กฐิน นะแห่กฐินประจำปีนี้นะครับ วัดหนองยางหนองโบดของเรานะครับ เชิญชมทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาร่วมชมนะครับบรรยากาศสดๆตรงนี้นะครับกับ ทีมงานสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดของเรานะครับ มาทันท่วงมา ทันเวลาพอดีนะครับ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเสียบุญเฮ็ดทานนะครับผม ผู้ใดเสียบุญเฮ็ดทานนะก็มานะครับได้เลิกงามยามดีเลิกงามยามสวยนะครับมาหอดเวลาแล้วนะครับพี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับการไล่สดให้พี่น้องได้ชมกันจ๊ะๆกันเลยทีเดียวเนาะนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ นะ นี่นะครับบรรยากาศสดๆนะครับเห็นพี่น้องมากหน้าหลายตานะครับมาเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ วัดหนองยางหนองโบดนะครับตอนนี้อยู่ที่วัดหนองยางหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเองเด้อพี่น้องเด้อ นางรองจังหวัดบุรีรัมย์ เสียงพิณเสียงแคนรถแห่ประยุกต์นะรถแห่แบบประยุกต์นะ โอเค เดี๋ยวสิไปลัดคิวด้านหน้าเนาะบัดนี้เนาะ นี่มาชมด้านหน้านะครับพี่น้อง เอาพอดีดีเจมาบ่ทันเวลานะครับมาก็มาฮอดตอนเขาแห่พอดีนะครับผม ก็เลยได้แค่ภาพ แห่รอบสุดท้ายนะครับงานนี้เนาะ นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่วัดหนองยางหนองโบดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่วัดหนองยางหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีงานทอดกฐินสามัคคีนะครับ ทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2563 นะครับ ก็เบิ่งแต่อัน ทันทีนำขบวนนะครับจะมีการกวดนะครับมีการกวด อันใบไม้น้ำทางนะหมายถึงว่าจังใดก็บ่ฮู้นะซื้อ ถึงอีหยังนะครับผมก็บ่ทันเข้าใจนะครับ
เริ่มนะคะโอ้
ครับผม ครับครับครับผมเป็นสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดครับจาก <laughs> ครับครับ เก็บภาพบรรยากาศครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ เป็นรอบที่3นะครับผม เป็นรอบที่3แห่รอบ ศาลาการเปรียญนะครับรอบที่3รอบสุดท้ายนะครับมาทันเวลาพอดีฮะว่าแมนน่าจะเป็นรอบที่2นะครับเพราะว่าได้ยินทางเพิ่นบอกว่าแห่3รอบแห่3รอบ แมนอันนี้เป็นรอบที่2นะครับ อันนี้ FC ครับ FC สวัสดีครับ FC ครับ FC ดีเจหน่อย โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยว ดีเจ ขอพาท่านผู้ชมนะครับไป ด้านในนะครับผมให้ได้เห็นภาพบรรยากาศ คณะเจ้าภาพทั้งหลายนะครับที่ ได้มีศรัทธานะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ อันนี้ก็คือท่านสสนะครับท่านสสนะครับครับ ท่านสส ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับในการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้นะครับผม ภาพบรรยากาศสดๆนะครับภายในนะครับผม กับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในปีนี้นะครับ ถือว่ามากหน้าหลายตานะครับนี่เฉพาะในส่วนภายในนะครับเฉพาะในส่วนภายในที่ทางทีมงานได้ถ่ายให้เห็นภาพบรรยากาศมองนี้นะครับเฉพาะในส่วนภายในเท่านั้นนะแต่ว่าภายนอกนั้นกำลังแห่นะครับรอบศาลาการเปลี่ยนอยู่นะครับผม นี่ก็คือกองบุญกองกุศลนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นกองบุญกองกุศลนะครับที่เราได้เห็นกันนี่แหละเป็นกองกฐินนะครับ ประจำปีนี้นะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับกำลังติดตามรับชมบรรยากาศสดๆนะครับการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊กของทาง ดีเจหน่อยนะครับได้เก็บพันบรรยากาศการทอดกฐินสามัคคีประจำปีนี้นะครับ ปีพุทธศักราช 2563 นะครับมีการทอดกฐินสามัคคีนะครับณวัด หนองยางตำบลหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นนะครับกันสดๆในขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของพี่น้องที่อยู่ด้านในภายในศาลาการเปรียญนะครับที่รอเวลาที่จะทำการทอดกฐินปีนี้ในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้หลายท่านหลายคนนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสนะครับตั้งหน้าตั้งตานะครับรอเวลานะครับรอเวลาที่จะร่วมกันทอดกฐินสามัคคี ปีนี้นะแต่จริงๆแล้วนะครับทางทีมงานของเรานะครับยังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนว่ากฐินปีนี้มีเจ้าภาพหลักหรือไม่อย่างไรนะครับกฐินปีนี้นะครับยังไม่ทันทราบปานใดนะครับ ก็ถือโอกาส ไลฟ์สดล่วงหน้าไปก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้เฮ็ดบุญให้ท่านนำเลยนะครับเดี๋ยวอันทางทีมงานเราจะไปเฮ็ดบุญให้ท่านกันสักก่อนนะครับ
ครบแล้วเนาะเอามารอขยับไปอีกนิดนึง นิดเดียว พอแล้วหยุดโอเค หยุด
ตรงนี้นี่ครับทำบุญตรงนี้นี่
ก่อนแป๊บนึง
ครับเดี๋ยวขอทำบุญนิดนึงก่อน
คณะน้องผักแว่นมาแห่ sample ให้รู้ให้เป็นสัญญาณนะรอคณะใหญ่ออกมาร่วมขณะนี้ก็พร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญ ยกกฐินมาเลยจ้ะ มาแห่อ้อมศาลา ญาติโยมคนไหนท่านใด
ลกยาก
นะอยากจะแห่ก็เชิญออกมาเลยนะจ้าเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยที่นั่งอยู่ในศาลานี่มาลุกมาให้หมดเลย มาลุกมาอย่าเพิ่งถอนสมอเอ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งทอดสมอถอนสมอขึ้นก่อนตอนนี้ มาแห่ก่อนมาแห่ชุดใหญ่ มาแห่กองใหญ่นะ ชุดใหญ่ก็มีนำโดยคุณตาเรืองคุณครูสำราญคุณครูนวลจันทร์เทพเนาและครอบครัวแล้วก็เจ้าภาพ ประธานอุปถัมภ์อีกที่เหลืออาตมาเรียกชื่อไม่ถูกนะก็ขอเชิญมาแห่ชุดใหญ่แห่อ้อมศาลาหลังใหม่นะจะได้เป็นสิริมงคล นะคุณตาเรืองไหวไหม นะ ถ้าคุณตาไม่ไหวคุณตานั่งรอก็ได้จ้ะ หาเก้าอี้ให้คุณตาด้วย โยมเอาเก้าอี้ให้คุณตาเรืองด้วย เอามา เอาลำรอก่อนลำรอก่อน ไม่เดี๋ยวรอไปพร้อมกันอันนี้เขามาสัญญา รอชุดใหญ่ รอชุดใหญ่ อันนี้เขาแค่มาบอกว่าจะมาแล้วนะน้องผักแว่นมาแล้วน้องผักแว่นมาแล้ว
ครับ
ใช่ ไปอีก ไปกับผู้ใหญ่
อันนั้นก็มี FC นะครับรู้จัก ดีเจหน่อยด้วยนะครับ <laughs> บอกว่าทักทายกันมานะครับหรือว่า เราก็มาก็ยังมีคนรู้จักนะครับก็ยังดีนะครับที่ยังมีคนรู้จักเนาะ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลนะ กับพุทธศาสนิกชนนะครับชาว พุทธวัด หนองยาง ตำบลหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็กฐินที่เราได้ร่วมแห่กันนะครับ ไม่ทราบว่ามาจากทางทิศทางใดบ้างนะครับล้วนแล้วแต่เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งนั้นนะที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้เนี่ย ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมนะสร้างบุญสร้างบารมีในครั้งนี้ด้วย
เฉยๆเรา ลื่นเลยเดินเฉยๆเหมือนผีดิบเดินอย่างกับผีดิบล่ะ ให้มันคึกคืนหน่อยให้มันคืนเคงหน่อย เนี่ย